โคตรช้าเน็ตสภาพเน็ต
อ้าวเริ่ม stream แล้วเหรอวะ
ชม
ลืม
ยัง
เริ่มแล้ว หรือเปล่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
เนี่ย stream แล้วเนี่ย
นะครับ ผมชื่อวินครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับใครก็ไม่รู้เอ้ย ไอ้บ๊อบ เข้ามาทำไมวะ
บ๊อบยิ้ม
เบรอ
บ๊อบส่ง
เบรอ
บ๊อบส่ง
พังนะพี่ถ้าพังนะ
เอ็นอยู่กันขายชั่วคราวอ่ะ อ่ะ
จ่ายเอเลย โอ้ยอีโอ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็อยู่ชื่อวินนะครับ สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับ โอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีครับ น้องสวัสดีครับ น้องชาย สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับมีคนมาดูแล้วครับ อยากอะไรครับพี่สวัสดีครับ ผมชื่อวินครับพี่อ้าว อี <laughs> อียอ <laughs> โอเคครับวันนี้น้องอยากให้พี่ทำอะไรครับ ฮ่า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  เราอะไรขึ้นหน้าจอดีแม่ เราแบบอะไรอะ ใส่ซาวแพนมาดิ สวัสดีครับ ผู้ชมสองคน
ขึ้นอีก
ฝันดีครับน้อง
เอาคนแรก
ฝันดีครับน้อง
อาจจะมีเสียงดังอยู่ด้านหลังนะครับนะ พอดีมีคนเล่นเบบีดอยู่
สตรีม
ฝันดีครับน้อง
สวัสดีครับผม คนดูสองคนที่น่ารักนะครับ
ที่ไม่เบรก แหม
นี่ครับ เราก็เปิดเว็บนี้มา ตึ๊ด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 เย่
ฝันดี
ตึ๊ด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  โอ้ย Oh my god man
ฝันดี ไม่รู้อ้วน
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สวัสดีเพื่อนสวัสดี <laughs>
สวัสดีทำไมวะสวัสดี
สวัสดีทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ สี่วิ
สวัสดีทำไมอ่ะ
เพราะตอนนั้น ปัจจุบันความถี่เฟรมอยู่ที่ 17.2 ไม่รู้ดิ
อันนี้อะไรเนี่ย สวัสดีครับ
อะไรของมันคีเฟรมคีฟงคีเฟรมอะไร
อยากพูดอะไรก็พูดเลยครับ ผมแล้ว พร้อมรับคำตอบ
เอ็งก็แชร์หน้าจอสิ หน้าจอดำปื้ดเลย
ทำไมอ่ะเอาหน้าจออะไรดีอ่ะ ผมไม่มีหน้าจออะไรเลย
ว่าง
อ่ะหน้าจอนี้ก็ได้หน้าจอรู้ละอ่ะเดี๋ยวผมให้หน้าจอขึ้น สวัสดีครับพี่ผมขอลาหาหน่อยครับพี่ ผมไม่มีครับผมบนแฮกครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยิง ไม่ <laughs>
หอมเดิน
ตืดตืดตืด
อ๋อไอ้บ๊อบตายแล้วบ๊อบตายแล้ว
เอาไอ้บ๊อบ เป็นเจ้าหน้าที่ดิสผมเองครับ
ไม่เกม บ๊อบส่ง
เอ๊ะออเล่ไปแล้วเอามันกลับมาก่อนสิ
บ๊อบเลย
เอาบ๊อบกลับมา เราเปิดเพลงประกอบคลิปให้คุณผู้ชมด้วย
เมื่อกี้เปิด
เปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อนแป๊บนึง สอง
หน้าจอก็ยังไม่แชร์ ค่อยแชร์ก็ได้ จะบอกเธออย่างไร ที่เธอ
เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอ้ยโฆษณาไม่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  no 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 โอเค
เราจะไม่พูดเรื่องโน เราจะไม่พูดเรื่องเรื่อง
ตืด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  ตืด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 
เราจะไม่พูดเรื่อง
นี่เปิดเพลงแล้วมาท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ install Roblox Studio อยู่
หาพัดลมให้หน่อย
อะไร สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ตอนนี้ผมแก้ปัญหาแล้วครับ พอดีเพื่อนผมบอกว่ามันกด
สบายพูด
กระดิ่งไม่ได้
อะไร
แม่
ผมก็เลยแก้ปัญหานะครับ โดยการทำให้กระดิ่งมันกดได้นะ ตอนนี้แล้วก็สามารถมีการแจ้งเตือนได้นะครับ แล้วก็จะมีคนมาดูผมมากขึ้น หรือเปล่า
ไอ้
มีสองคนเอง
พูดเรื่อง
สองคน
Perfect Bear โนตา
เย่
เย่เบเบโอ
โอ้ เอาวีเข้ามา น้อง
เงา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 มา
น้องของวิน วินวี่
ฝันดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่
เรายังไม่ฝันดีเรายังอยู่ฮัลโหล
โอ้มีคนบอกว่า E กับ High ครับ ใครเนี่ยครับ แต่ไม่สำรวจ E เอ้ามีคน 67% ใครตอบ
ใช่ไหม
E
กูตอบ
High กับ E
ไม่ไฮไม่ใช่หรอ ไฮ อี33คนเองเอ้ย33%ขอรหัสหน่อยครับ
ผู้เข้าร่วม
ใครวะ
GT 5 X 2 3คนแล้ว อันเดอดีมอันเดอ
ชื่ออันเดอ ดีมา
หน่อยครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ
ผมไม่มีรหัสแล้วครับพี่ผมไม่มี ผมโดนแฮก
อืม อืม
สารภาพสี่
ดูสภาพ สิ
นี่แหละ ทำแมปเลย รออะไร หาแมปสวยๆหนึ่งแมป แบบนี้ละกัน
พอสอะ
อ้าว สวัสดีครับ ผมชื่อวินนะครับ วันนี้เราก็จะมา นะครับ คลิปว่า มีอะไรครับ เย เย เย
เออ
เอ เย ยู สวัสดีคุณผู้ชมสองคนด้วยนะครับ
เสียงสะท้อนวะ
ผมกับวีครับ สวัสดีครับ
อือหือ
เราจะทำยังไงดีครับสวัสดีครับ
ก็คือกูกับ
กด subscribe กดไลค์
นี่ใช่ปะ
กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆที่ว่าก็คือคลิปดีๆที่ผมว่าจะท
ก็ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแต่ก็ไม่ได้ทำ
ฮะ คลิปใหม่ๆก็คือ คลิปใหม่ๆที่ไม่อยากทำครับ
เน็ตครับ
คือเน็ตอะมันโดนแย่งโดย
นะ
Steam หมดแล้วเว้ยตอนเนี้ย
คนดู
Steam อะ
คนนี้บอกว่า
ทำไมอ่ะ
ก็เวลาโหลดเราก็เอาเน็ตไปไว้ที่ Steam หมดเลยไง
ใครขโมยเน็ต อ๋อ
จะ ไม่ยิ้มไม่
3 2 1 ไม่ใช่
พี่ทำไม เองแชร์หน้าจอรวมดิ
อะไรวะเนี่ย
แชร์หน้าจอไอ้นี่อ่ะ ทั้งในดิสทั้งใน YouTube อ่ะ
รอเอ้ย คอมกูไหวเหรอวะ
อือฮึ
เดี๋ยวเปิดนี่ก่อน อันตากราฟิก
โอ้
เบโปช
ลูกผมที่วักเอ้ย
ิ กาไล
ของเสื้อสีส้มนะครับ
For
ดีครับของจริงของจริง
new generation
ของครับของจริงต้องเป็นลูกผมครับเล่น Free Fire ในโนเกียครับ ของจริง พ่อผมโดนแฮ็กอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาไอดีกันดีกว่า <chuckles> ครับลูกผมที่ว่าเอ้ย บอนเทิงเสื้อสีส้มนะครับนี่
เฮ้ ย
ครับของจริงของจริง ของจริงต้องเป็นลูกผมครับเล่น Free Fire ในโนเกียครับ จริงของจริง
กูเลยท้อ
พ่อผมโดนแฮ็กอ่ะ มาอะไรลูกเดี๋ยวเราไปหาไอดีกันดีกว่าไป
ไม่ได้ยิน <laughs>
ครับลูกผมที่ว่า เอ้ย ทองเสื้อสีจริง ของเทียบของจริงต้องเป็นลูกผมครับเล่น Free Fire ในโนเกียครับ ของจริงของจริง
น้องว่าอาการหนักแล้ววิน
ในวันนี้นะครับพ่อผมโดนแฮ็กอะ เดี๋ยวเราไปหาไอดีกันดีกว่าไป
เราวัน
โอ้ไอ้แก้วโอ้
พ่อ ผมโดนแฮ็กอะ
แอดก้าวไกด์งานทำเสร็จหรือยัง
น้องสาวฟ้าพารวย
แม่ง อะไรก็ไม่รู้ครับก็เลยยังทำไม่
<laughs> อะไรก็ไม่รู้
แมง นูน แมงนูน
คือกู ถ้ากูตอบไม่ได้ถ้ากูผิดกูก็จะถ่ายไว้ว่าไอ้ภาพนี้มันปีไหนเว้ยแล้วกูถ่ายมาตั้งหลายภาพไม่ตรงไอ้ภาพที่กูถ่ายเลย
เบอร์
มันไม่ตรงภาพที่กูถ่ายเลย แม่ง
ถ่ายอะไรอะ ถ่ายภาพอะไร
นี่
กินแกะเรากินนุตัวนี้เลยดีไหมวิ เราจะได้เอาไดเวอร์มาใช้ไปอยู่
อืมก็ได้
เอาบอทไอ้นี่มาดิวีน
คือ โตตา
เอาบอทไอ้นี่มาดิ
ไกโรกุโต
บอลเลย
บอทอะไรเนี่ยแหละเอาบอทอะไรมาก็ได้โปรบอทก็ได้อะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่บอทบอทบ๊อบอะ
โมอิซาเซ
มันเหมือนอะไรไม่รู้เนี่ย
ก็ได้ อ๋อมึงใช้คำสั่งไม่ได้อะ
บอทเน่าเหลือเกิน ไม่คืองงอะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ใช้จุกกี้มิวสิกอะ เดี๋ยวจุกกี้มิวสิกมา ภาษาอังกฤษนะ
ไอ้เหี้ย โปรบอทอะกลัวโปรบอทมา
เอาจุกกี้มิวสิกดีกว่าโปรบอทไอ้นี่
มันชื่อว่าอะไรนะ
มันติดติดขัดขัด
จุกอะไร
เอา จุกกี้ เดี๋ยวกูพิมพ์ไปให้ในส่วนตัว
โอ้ยตรงคำถามอีก
แบบนะ
ชาวที่ JIB
อะไรวะนี่ไง ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
แตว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 
ลูกผมที่ว่าเอ้ย น้องมังกรทองเสื้อสีส้มนะครับ ของจริงของจริง
เองนะ แม่ง
ของจริงต้องเสื้อสีส้มครับ
ไอ้
อย่าง
โอ้กูอยากตายคำถาม
พี่วิน
แต่
พี่วิน
ถามโอ้ กูไม่เล่นกับคำถามที่นี่ไม่ถามดิ ดูนะดูดูไม่เล่นดูไม่เล่น
คำถามที่ไม่น่าถาม คำตอบที่ไม่น่าตอบ
ไม่ดี ตอบไม่ตรงคำถามไม่
คำถามก็ไม่
โลดาวน์ your volume
อะ Yeah
เออ ใช่ใช่มันไม่ใช่คลิปอย่างนั้น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เว้ย ดูลองกิโนซี่เหลือแค่นี้เอง
อ๋อ Perfect Bay
เบอร์ฟินิช ไดเวอร์นี่มันดีนะ
พี่ถามไอ้พวกคนใน stream ดิ บอกถามว่าอยากให้ทำอะไรเออถามไป
จัดไปหรอก
อืม
ยายทำอะไรครับ อาจารย์มันสนนั่นนะครับ
เดี๋ยวมีใครดูบ้างเนี่ยน้องดูปะ
ไม่ อะไรเนี่ย
โอเคครับผมที่
นี่เราได้ไดเวอร์มา
เปิด stream ดู
I love cheese
วีเอาอันนี้มาดิ ลองกินุส
อะไร
ไอตัวเนี้ย นี่ เอาตัวนี้มาใส่ในนี้
เข้ามายังอ่ะ
เลจริงอัพ
จูโตกาชีโตเนียเกร
เฮ้ยเปลี่ยนก่อน
ชิงเทนฮันชี
เวนเชีย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอรหัสหน่อยครับพี่เอาใครขอครับใครขอ
ปลาและชี
สู้กับเบฟหน่อยไหมลง ไปเลยเบฟ
ปลา
เอ้ยใช้เครือข่ายนะ
ดีบูบูแคท
รู้สึกมันกากกว่าเดิม เรามานั่งชิวๆกันในเกม Roblox นะครับนะ ใครบอกครับเนี่ย E 4โหวต แสดงว่ามีคนดู4คนเลยใช่ไหมที่ดูกูเนี่ย
ไอพี่นั่งชิวเกินไปเปล่า
เดี๋ยวนี้ happy ไฟ
เลจิง
ว้า
อัปเปอร์ ไปเลยลองกิส
What the fuck
ล่าสุดยังไม่เชิญบอทเข้ามาเลยอะวัยรุ่น
มึงเอาบอทอะไรอะมึงไม่ส่งข่าวมึงอ้าวนี่ส่งมาละ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะจูกี้จ็อกกู้ จูกู้มูกู้
ลูก ลูกมี
This is how waiting for
โอ้ในการระดับอีพิกมาอีกแล้วยิ้มเลย
ตัว ไอ
ใครเปิดเพลงอะไรนี่
เปิดเอง
เพลงเพราะพอฟังสบายสบายไม่
โอ้
มีอะไรหรอก
เอาออกไป
วัยรุ่นใจเย็นว่าออก
ดีและจะได้
บอทไม่ออกเดี๋ยวลุยออกให้
แอด จัดไปดิครับ อุสุ
นะ
เย่ วันโต สวัสดีครับผมชื่อวินมาจากประเทศไทยวันนี้ผมมาจาก หืม
ใจ จ้า
Baby birds คาไล It's about and the new generation อะไร <laughs> Baby birds คาไล
อ๋อ
กูเอา มันเข้ามายังวะ เอานี่มาแล้วสองตัวเลย เตะตัวหนึ่งออก ไซเบอร์พัง2077ครับ โอ้ยังเอกอีกตั้งหลายนาที กูเอาเข้ามันมาเข้ามาแล้วอ่ะไอ้ ตา มันอยู่ในนี้แล้ว ทำไงดี